สวัสดีครับพบกับ Sattra Ubon Solarcell นะครับวันนี้ผมและทีมงานนะครับเรายืนอยู่ที่บ้านดอนใหญ่นะครับอำเภอศรีเมืองใหม่ของเรานี่เองนะครับก็เป็น เอฟ ซี แฟนคลับจากทางภาคใต้เนาะมาทำ เป็นสวนทุเรียนนะครับวันนี้เราก็มาวางติดตั้งเป็นตัวปั๊มบาดาลให้นะครับ เป็นสองแรง หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์สองนิ้วนะครับแผ่นเป็น Tier One Jinko สี่ร้อยหกสิบห้า วัตต์นะครับทีมงานกำลังติดตั้งกันนะครับ สภาพแบบเห็น ไม่มีแดดนะครับฟ้าปิด ลุ้นน้ำ จะไหลไหมนะครับไป นะครับพื้นที่นี่เตรียมปลูกทุเรียนนะครับประมาณสองร้อยต้นนะครับ เตรียมดินเตรียม พื้นที่ไว้นะครับตอนนี้ก็ โซลาร์เซลล์นะครับอยู่บริเวณด้านนี้นะครับทีมงานกำลัง ลงปั๊มลงท่อกันนะครับเดี๋ยวเข้าไปดู
ซื้อกินยังไข่เว้ยห้าร้อยเนาะ
เนาะ คือกินดีกว่า ดีกว่าน้ำมัน
เออเอามานี่ ว่าได้หรอ
<laughs> เสียดายแต่ว่าแดด ไปใส่วะเพราะหันมองผมอยู่สบายนั่นแดดแห้งแห้ง
กลางเว้นใส่โซล่ากลางคืนมาใส่ไฟฟ้า บ่ ปั๊มตัวเดียวกันนี่ล่ะ
สี่ร้อยหกสิบห้าวัตต์ สี่แผง
ติดอันนั้นไว้หลอดไฟไว้
นี่
ไม่สิติดอยู่บน
สี่ร้อยหกสิบห้านะครับก็เป็นแผง เกรด Tier One นะครับเกรด Tier One
โอ้ติดก็ใส่บ่ได้เนาะ
ใหญ่มากนะครับตัวแผ่นนี้สองเมตรกว่า
สั่งมามันได้สั่งมาว่าเออนี่หลอดไฟมันเป็นยัง
อันนี้สี่แผ่นนะครับใช้กับปั๊ม หนึ่งพันห้าร้อย ไฮโวลต์สองนิ้วนะ
มีบ่ไหลได้ก็มาเดี๋ยวก็สั่งมา
ทีมงานกำลังเก็บสายเก็บรายละเอียดกัน เพราะว่าทดสอบน้ำไปแล้วนะครับ สีฟ้าเป็นไฮโวลต์นะตัวนี้นะครับ สายปั๊มสายดินนะครับ
ไอ้ตัวนี้ยางว่ามันสิไหล
ดูน้ำกันต่อนะครับสองนิ้วนะครับไม่มีแดดนะครับเต็มเต็มลำนะครับ เป็นยังไงจังว่ามีแดดมือนี้ ว่า
มันแม่แตก
มี
<laughs>
มีมุ้ยอมอยู่
แลก่อนใจ โอ้ยสนุกขอบตาเนาะ ที่สู้จริง
นะครับแดดไม่มีก็น้ำออกได้ดีนะครับสองนิ้ว สิบหกคิวนะครับตัวนี้เป็นปั๊ม หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับไฮโวลต์ น้ำเต็มเปี้ยนะครับ ตัวแผงมาทางนี้นะครับ ตัวนี้เป็น Jinko Solar นะครับเป็น สี่ร้อยหกสิบห้า วัตต์นะครับรับแสงด้านเดียวสี่แผงนะครับสี่แผง งานติดตั้งของเราก็วางบนขาตั้งเรียบร้อยนะครับมีตู้ control มีอะไร เสร็จนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านนี้นะครับ แผ่นใหญ่นะครับนี่ ประมาณนี้เลยนะครับสองเมตรกว่า งานตู้ control นะครับก็เข้าให้เรียบร้อยนะครับมีเบรกเกอร์มีกันฟ้านะครับมีอ่า surge protection นะครับลงให้หลอดกาวหลอดลงเรียบร้อยนะครับมีวันติดตั้ง code error ติดให้ครบนะครับก็
แห้ง
เอาแห้งครับวะ
แห้งยังตอนนี้ อืม มันบ่บ่ปานนี้ได้คือมันมองที่เก่าอยู่นี่
ไฟไฟ
ครับ
ไล่พอดี
ดีเลย
พอได้ไงพอหูพอไฟอยู่ว่า
อันนี้ท่อใหญ่พร้อม
เอ้ยพอไง พอพอบ่แห้ง
เป็นขนาดเชือกเลย
แดดบ่มีถ้าเบิ่งแดดไม่มีมืออื่นถ้าเบิ่งมันสิแห้งกว่านี้ หันบ่มีแดดมันก็จะจะดับ ตัดไปมื้ออื่นเช้าก็
ขึ้นเอง
เปิดเองหันมีแดดก็มาก็ทำงานแล้วนะครับ auto ซึ่งนี่น้ำแห้งไฟบ่พอ ปั๊มมีปัญหาเครื่องเครื่องตัดครับรุ่นนี้ ใส่แบบสบายใจเลย ก็ส่งงานเรียบร้อยนะครับบรรยากาศแบบไร้แสงแดดนะครับน้ำก็อย่างที่เห็นนะครับ ออกได้ดีเลยทีเดียวนะครับสองนิ้วเต็มปากท่อนะครับ ก็ ส่งงานที่บ้านดอนใหญ่นะครับอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับขอบคุณครับ ก็ จบแบบไม่มีแดดนะครับจบแบบไม่มีแดด